และคำถามข้อที่ 1 ใครเกิดที่ฮอกไกโด 1. มิยาบิ 2. อาโออิ 3. วีวิโอเลต 4. ณเดชน์คุกิมิยะ
ใครเกิดที่ฮอกไกโด เจชนาทิพย์ป่ะ
หลังจากที่ผมได้ร่ำเรียนจนจบปริญญานี้มานะครับ คนที่เกิดที่ฮอกไกโดก็คือวีวิโอเลตวอเทียครับผม
เขาเป็นคนภาษาอังกฤษแหละจะเกิดญี่ปุ่นยังไง
เขาไปเกิดที่นั่นครับผม สมัยที่ผมไปอยู่ที่ฮอกไกโดประมาณ2
ทำไม
ปีครึ่ง
เฮ้ยจริงเหรอผมก็ไปอยู่นั้น4
อ่า
ปีไม่เห็นเจอคุณเลย
เอาจริงเหรอเราอาจจะอยู่คนละซอยกัน
จริงเหรอผมอยู่ซอยลาดปลาเค้าอ่ะ
อ่า เอาเหรอ
แถวฮอกไกโดคุณอยู่ซอยอะไร
ลาดปลาเค้ามีด้วยเหรอ
เอาไม่มีเหรอ
แล้วผมเนี่ยเคยไปซื้อขนมที่ร้านร้านหนึ่งแล้วผมเดินสวนกับคุณวีตอบคุณวีวิโอเลตเป็นคำตอบสุดท้ายครับผม
และวีวิโอเลตวอเทียเป็นคำตอบที่ ผิดค่ะ
มิยาบิผมก็เคยดู อาโออิผมก็เคยดู
ไปดูที่ไหนมาครับผม
ไอ้ปิดเทอมใหญ่ไง
อ๋อแล้วมิยาบิ
เออ พูดไม่ได้
พูดไม่ได้
มันมีหลายรหัสอ่ะ
อ๋อรอไม่ได้ละ
ผมว่าเอาอีไม่ใช่น่าจะคนดูผมว่าน่าจะเป็นคุณมิยาบิขอตอบครับมิยาบิเป็นคำตอบสุดท้าย
และมิยาบิเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
โอ้ อืม
ในข้อนี้คุณมิยาบิเป็นคนที่เกิดฮอกไกโด ส่วนอาโออิเกิดที่โตเกียว
อืม
คุณวีวิโอเลต <laughs> คุณวีวิโอเลตเกิดที่โยโกฮาม่า
อืม
ส่วนคุณณเดชน์เกิดที่ขอนแก่นประเทศไทย
คุณต๊อบเกิดที่
เกิดที่โรงพยาบาลครับ
โอเคครับผม
เออหาไหม
อ่าไป
และในข้อต่อไปนี้จะเป็นข้อตัดสินหรือไม่ติดตามกัน คำถามถามว่า ดาวบนธงชาติประเทศสหรัฐอเมริกามีทั้งหมดกี่ดวง คุณเท่
ผมขอใช้ตัวช่วยครับผมผมขอโทรไปหาคุณครูหนิงจากเฮลิโคเนีย
ทางทีมงานกำลังโอนสายไปหาคุณหนิงเฮริโคเนีย
ชอบสำเนียงยังเลย
ว่าไงแม่
ติดต่อจากทีมงานรายการ
ยังไงคะแม่
มีคนต้องการที่จะให้คุณเป็นตัวช่วยในการตอบคำถามค่ะ
เราจะทำการจับเวลา1 นาที
ครับผม
สถานการณ์เหรอ
เริ่ม
สวัสดีครับคุณหนิงจากเฮลิโคเนียครับผมผมขอถามดาวบนธงชาติประเทศสหรัฐอเมริกามีทั้งหมดกี่ดวงครับผมช่วยผมด้วยนะครับ
ดาวบนธงชาติของประเทศสหรัฐอเมริกามีทั้งหมดกี่ดวง
มี choice 45 46 48แล้วก็50
เดี๋ยวธงชาติอเมริกาเป็นยังไงก่อน
ธงชาติอเมริกาไง
เป็นยังไงอะ
มันจะมีธงลายขาวแดงขาวแดงใช่ไหมแล้วมันจะมีสีน้ำเงินตรงมุมมุมอ่ะแล้วมันจะมีดาวอ่ะติดอยู่ตรงนั้นเดี๋ยว30วิแล้ว45
อืม
46 48 50 choice เร็ว <laughs> เหลือ20วิหนิง
35
มันไม่มี35มีแต่45
45 45
ชัวร์ไหม
ชัวร์
เหลืออีก10วิเหลือ10วินะ
นึงนะ เอาหนึ่งนะ
จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้ว
หมดเวล
หมดเวลา
หมดเวลา
าหมดเวลา
ทีมงาน
อ่า
เก็บมือถือ
ไม่ทันละค่ะ แค่นี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ
ปลายสายนะผมได้ยิน46แวบๆเข้ามา
คุณเท่จะเชื่อคุณหนิงแฮร์รี่คอนเนียหรือไม่
ผมเชื่อครับเพราะว่าเป็นอาจารย์ที่ผมเคารพรักนะครับผม
และข้อนี้คุณจะตอบว่า
46เป็นคำตอบสุดท้ายครับผม
และ 46 ดวงเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
เกือบ
อืม ผมได้ยินคุณหนิงพูด45แต่ดูจากที่คุณหนิงตอบเมื่อกี้ผมไม่มั่นใจเลย
ครับผม
ผมขอใช้ตัวช่วยครับผมขอโทรหาศาสตราจารย์นินิวครับ
ทีมงานกรุณาติดต่อศาสตราจารย์นินิวบัดนี้
ครับ
สวัสดีค่ะคุณนินิวใช่ไหมคะ
ครับใครเนี่ย
พวกเราติดต่อมาจากรายการฉลาดเกมมึนนะคะ
อ๋อมุก
จะรบกวนคุณนินิวมาเป็นตัวช่วยในการตอบคำถามให้กับผู้เข้าแข่งขันได้ไหมคะ
ได้เลย
เรากำลังทำการจับเวลาณบัดนี้
คุณนินิวครับ
ครับว่าไงครับ
คำถามมีอยู่ว่าดาวบนธงชาติประเทศสหรัฐอเมริกามีกี่ดวงข้อ 1
อ๋อชิบหายแล้ว
ข้อ 1 45ข้อ2
เปิด Google ดูได้ไหมเนี่ย
48ข้อ3 50กี่ดวงวะผมหวังพึ่งความฉลาดของคุณ50เหรอทำไม50อ่ะ
อืม 50 Google บอก
ฮะ
เชียร์แล้ว
อ้าว
จบเลย
ศาสตราจารย์เขาเปิด Google ให้ผมมันเป็นสิทธิ์ของเขา ขอบคุณมากครับศาสตราจารย์นิดเดียวฮะเป็นพระคุณกับผมมากครับผมแค่นี้ครับผม
อืม
ครับสวัสดีครับ
โหย
ขอตอบครับ
แล้วคุณต๊อบจะตอบข้อนี้ว่า
ข้อ4 50ดวงเป็นคำตอบสุดท้ายครับ
50 ดวงเป็นคำตอบที่ ถูกต้องค่ะ
โอ้โห1 ล้านอยู่ไม่ไกล
ใบปริญญานี้
คุณ
ทิ้งมันไปครับผมเดี๋ยวผมตามไปเรียนเดี๋ยวผมไปสมัครเรียนด้วยนะ
อ๋อเหรอ ไม่ต้องไปเรียนแล้ว
ครับผม
มาบริษัทผมมาค้าแข่งกับผมเดี๋ยวผมซื้อสามล้อให้อีกคันหนึ่ง
อ๋อ อ๋อโอเคครับผม
ใช่
ได้1 ล้านก็ขอส่วนแบ่งด้วยนะครับ
สักเท่าไหร่ดี
สัก900,000ครับผม
ผมได้แสนเดียว
ครับ
ไม่ดีลแล้วกัน
โอเค
ต่างคนต่างกลับดีกว่า
ครับผมเราไปให้คู่อื่นเขาแข่งกันบ้างดีกว่านะครับ
อืม ใช่อืม
เฟรนด์ชิด